การที่จะเป็นนักลงทุนคุณสมบัติของคนที่จะยึดอาชีพนี้ได้ ต้องมีความทุ่มเท มีความรู้การลงทุนอย่างถูกต้อง รู้จักความเสี่ยง และเทคนิคการลดความเสี่ยง พื้นหลังควรมีความรู้ทางธุรกิจ อ่านงบการเงินให้เป็น รวมทั้งเทคนิคต่างๆ และนี่คือเส้นทางของคุณเมธาวี ทัศนเมธิน นักลงทุนสมองเพชร
ชื่อเมธาวีทัศนเมธิน ชื่อเล่นชื่อบอลครับ เป็นเทรดเดอร์ครับ เรามีวิธีบริหารพอร์ตของเราอะครับทำให้มีกำไรอย่างต่อเนื่อง
เรามองว่าคนไทยมีคนที่มีศักยภาพเยอะนะครับ แต่ขาดโอกาสทางด้านเงินทุน แล้วก็ขาดโอกาสในการเข้าถึงสินทรัพย์ระดับโลก เราก็เลยมองว่าถ้าเราได้ช่วยสร้างงานเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็ตาม แล้วก็คนที่ยังไม่มีงานทำแต่มีความรู้ความสามารถ แล้วยิ่งพอมาเจอน้องบอลเนี่ยมันเห็นชัดเลยครับ ความพิการไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการเทรดเลย ด้วยความพิการที่เขามีเนี่ยกลับกลายเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ย ควบคุม ความโลภของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น
ข้อดีของอาชีพนักลงทุนก็คือมีชีวิตอิสระ ไม่มีเวลาเข้าออกงาน ไม่มีเจ้านาย ส่วนข้อเสีย ไม่มีฐานะในสังคม เพราะไม่มีตำแหน่ง ไม่มีสวัสดิการ รถประจำตำแหน่ง ซึ่งสิ่งนั้นไม่ใช่ปัญหาของคุณเมธาวี
จบม.กรุงเทพครับ จบบัญชี3 ปีครึ่งเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ ตอนจบมาผมก็สมัครงานทางอินเทอร์เน็ตนะครับ มีบริษัทเรียกมาเขาเห็นเกรดเฉลี่ยเขาก็เรียก ผมก็เดินจูงมือแม่เข้าไป เขาก็เหมือนกับบอกว่าเราเป็นบริษัทจัดหา เราต้องเลือกบุคลิกหน้าตานิดนึง แม่ก็หันหลังกลับมาแล้วก็น้ำตาจะตกเลย
ก็เสียใจอะค่ะ แล้วก็บอกลูกว่าที่บ้านเลี้ยงได้ ไม่ต้องทำงานก็ได้
ดูแนวโน้ม ใหญ่เป็นหลักครับ ดูข่าว ว่า ข่าวประเทศไหนแรงก็จะ พยายามไม่เลี่ยง มีเครื่องมือที่ใช้ในการดูได้ครับ Trend Line 11 ขวบครับจะไปเรียนพิเศษวันเสาร์ ก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์พ่อแล้วก็ออกมาจากซอยแล้วก็มีรถ ขับแซงขวาขึ้นมาชนนะครับ แล้วก็สลบไป23 วัน
ดูแล ก็ พาไปกายภาพ ไปส่งข้าวที่โรงเรียนไปรับไปส่ง ด้วยตัวเองเลย
ก็ถูกชนจน คุณบอลเขาสลบไปเลยอะแล้วพ่อก็ขาหัก แล้วผมก็ต้อง ผ่าตัดขาแต่บอลก็ต้องผ่าตัดสมองแต่เขาไม่ได้บอกผมอะเขาว่าไม่เป็นไรคือแม่เขาโกหกกลัวผมจะเสียใจอย่างนี้
เนื่องจากคุณเมธาวีมีความพิการทางด้านร่างกาย จึงเข้าใจความยากลำบากของคนพิการด้วยกัน จึงค้นคิดโปรเจกต์ใหม่ เพื่อสร้างอาชีพให้คนพิการ
บอลมีโปรเจกต์ที่จะช่วยเหลือคนพิการ ให้ ใช้ความสามารถของตัวเองในการบริหาร สินทรัพย์ โดยไม่ต้อง นำเงินมาลงทุน ก็จะมีคนเข้ามาสนับสนุน
ถ้าพูดถึงหุ้นหลายตัวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ในนั้นมักมีหุ้นที่คาดไม่ถึง เป็นหุ้นเล็กๆ แต่กลับเป็นหุ้นที่แข็งแกร่ง ทำกำไรได้อย่างมหาศาล ถ้าหากเปรียบเทียบกับชีวิตของคุณเมธาวี คุณเมธาวีเปรียบเสมือนหุ้นตัวน้อยๆ ที่คนมองข้าม แต่หุ้นที่ชื่อเมธาวีคนนี้กลับมีค่าอย่างมหาศาล หุ้นคนนี้เป็นแบบอย่างให้กับคนที่ไม่เคยยอมแพ้ คนที่ทำทุกวิถีทางเพื่อหวังให้ครอบครัวมีความสุข และหวังตอบแทนพระคุณของแม่ซึ่งในด้านจิตใจเขานั้นมีค่าเกินกว่าจะประเมินราคาได้
ก็ให้ยอมแพ้ทุกอย่างมันก็จบแล้วครับเมื่อยังมีลมหายใจก็ต้อง เดินต่อครับ
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ Wheel Share กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ
อืม งึมงำงึมงำอ่านงึมงำงึมงำ
โจคะผม
ครับ
เข้ารายการแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมยังคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อสวัสดีครับพี่เพชรครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เลิกลากเลิกลากตลอดเลิกลากตลอด
ในสคริปต์เขาบอกให้อ่านหนังสือพิมพ์แล้วให้อ่านคำว่างึมงำงึมงำ
ไม่ใช่เขาให้อ่านอะไรนี่ให้อ่านอะไรนี่
อ่านหนังสือพิมพ์แบบธุรกิจเป็นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นแบบเหมือนกับนักลงทุน
อืม
วันนี้มีมาก
อืม
ใครๆนักลงทุนต้องมีความรู้เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ย เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีสมองเพชรน้ำหนึ่ง
เออพี่นี่แหละ
คือสมองอะไรพี่
สมองฉลาดมากนะ
ฉลาดมากเนาะสมองแกร่งไงแกร่งแบบเพชรไง
อืมน่าจะ ถูกต้องเออ
นะครับแนะนำแขกรับเชิญของเราดีกว่านะครับ
ค่ะคุณเมธาวี ทัศนเมธิน
ครับสวัสดีครับ
นะ สวัสดีค่ะ
คุณเมธาวีครับ ที่เขาพูดกันเนี่ยเขาบอกว่าคนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น อันนี้เรื่องจริงไหมพี่ว่า
ก็มีส่วนจริงนะครับปัจจุบันนี้ การเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ครับ
ง่ายง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อน
ทำให้เราสามารถนำเอาความรู้ไปแลกผลกำไรได้
เออ
เอางี้ผมขอกู้พี่เลยได้ไหม
น้องเมธวีชื่อเล่นชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อบอลครับ
ขออนุญาตเรียกบอล
ครับ
ค่ะน้องบอลเล่าให้ฟังหน่อยไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวน้องบอลนะคะ
อ๋อตอนอายุ11 ปี
ค่ะ
บอลจะไปเรียนพิเศษวันเสาร์ก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์พ่อ
ค่ะ อืม
แล้วก็ถูกรถชนนะครับ
ค่ะ
ผ่าตัดสมองทันที แล้วก็สลบไป23
อืม
วันเขาก็เอาที่กันชักมา ให้บอล
ค่ะ
กัด บอลก็กัดจนฟันโยกเลยครับ
อืม
แล้วเขาก็เลยถอนฟันออก
ค่ะ
7 ซี่ ฟื้นขึ้นมาก็เป็นอัมพฤกษ์
อืม
แล้วก็ค่อยๆทำกายภาพขึ้นมาจนแบบ นั่งได้ เดินได้ยืนได้
เรียนจบอะไรมาคะ
จะตอนแรกเลยเข้าม.กรุงเทพภาคค่ำ
ค่ะ
หลักสูตร4 ปีครึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ผมเรียนปริญญาโทเนี่ยนะคุณบอลภูมิใจมาก นะครับ ปริญญาโทเนี่ยเขาให้เรียน2 ปีเขาให้เลือกว่าเป็น
ค่ะ
thesis เนี่ย2 ปี
อืม
ปริญญาโทเนี่ยเกรดเฉลี่ยต่ำสุดคือ 3.00 นะครับ
ปรากฏว่า
3.00 พอดี แล้วก็รักมหาวิทยาลัยมากเรียนครบจนเขาแบบอยากจะเชิญออกพอดี
โอ้ย ตามที่เขาให้เรียนเลยใช่ไหม
วันสุดท้ายพอดีเลยเขาบอกว่าถ้าไม่ส่งอันนี้คือไม่ต้องจบแล้ว4 ปีที่ผ่านมา รักโรงเรียน
เคล็ดลับทำยังไงบอกโจหน่อยบอกโจหน่อยเพราะว่าโจแบบโจเรียนนานมาก
ผมตั้งใจมากเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่สอนไว้ ถ้าพูดในหน้าจอทีวีเขาเรียกท่านพ่อท่านแม่ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนนะลูก
แล้วปรากฏว่า
ฟังสลับกัน
<laughs>
รักให้มุ่งอย่ายุ่งกับเรียน
เออ
โอ้โห
เรียนนานเลย
เต็มที่เลยเกือบไม่จบ
ก็หลังจากจบมาปุ๊บก็ยังเป็นอยู่นะ
ครับ ก็คือกลับไปเรียนใหม่คือกลับไปหมกมุ่นเรื่องการเรียนใหม่
ฮะ อ๋ออ๋อนึกว่าหมกมุ่นเรื่องอื่นแล้วบอลล่ะ
นะครับ
บอลจบ3 ปีครึ่ง
น่ะอย่างนี้เขาเรียกเก่งของโจนะไม่ใช่
เก่งเนาะ
เกียร
ผิด
ตินิยมอันดับหนึ่ง
นั่น
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย
คณะบัญชี
เออ
บัญชี สุดยอดเลยเนาะนะครับ
มีเคล็ดลับอะไรในการเรียน
บอลก็วางแผนในการสอบ วางแผนอ่านหนังสือ
โอ้โหวางแผนอ่านหนังสือเหรอ
อ่านจบรอบหนึ่งแล้วเราทำ short note ไว้ถ้าเราอ่านใน short note เราก็จำได้ครับ
ช่วงหน้านี่แหละ
อืม
อยากรู้ไหมว่าคุณบอลเนี่ยมา trader ได้ยังไงแล้ว trader ยังไง
อื ม ครับ
และแถมยังมีโครงการที่อยากจะชวนคนพิการเนี่ยมาเป็น trader ด้วยกันด้วย
เหรอ
อ่า
พี่บอลเดี๋ยวก่อนแล้ว trader กับ leader ต่างกันไหม
โอ้โห เรียกว่าบอลชอบ leader นะแต่จำเป็นต้องเป็น
ชอบไหม
trader
จำเป็นต้องเป็น trader เดี๋ยวช่วงหน้ามาเจาะลึกกันต่อดีไหมพี่
เพื่อที่จะได้ leader มา โอเคค่ะ
สนุกนะชีวิตคุณบอลเนาะ
ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวยังมีเรื่องสนุกอีกค่ะ
ก็ได้ไปแข่งกีฬาพาราเกม
อืมอืมอืม
อาเซียนพาราเกม
หมากรุกไงแล้วเป็นไงบ้างอะ
อืม
ก็เคยได้เหรียญทองแดงมา
จริงเหรอ
หนึบเหนือชั้นมั่นใจทุกการทรงตัวต้อง Hilux Revo
คุณผู้ชมคะเข้าเบรกสอง
ครับผม
คือหลายคนเนี่ยคงอยากจะทราบนะคะว่าน้องบอลหรือว่าน้องเมธาวีเนี่ย ไปลงทุนได้ยังไงแต่ก่อนที่จะมาลงทุนหรือว่ามาเป็นเทรดเนี่ยนะคือเขามีเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ
อืม ครับ
มีการไปสมัครงานแล้วก็โดนดูถูกดูแคลนอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เหรอ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
พอเรียนจบเสร็จแล้วก็ไปสมัครงาน
อืมใช่
อ่ะ
คือผมส่งใบสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
เขาก็เรียกเห็นเกรดเฉลี่ยเขาก็เรียกมาอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ก็เลย
เกียรตินิยมระดับหนึ่งไง
อืม
ก็เดินเข้าไปสมัครกับแม่จูงมือแม่เข้าไป
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เหมือนกับมองหัวจดเท้าแล้วก็บอกว่า
อืม
ให้ออกไปเข้าประตูด้านข้าง ก็เดินตรงไปตามทางที่เขาบอกก็เจอประตู แล้วมองเข้าไปก็เห็นคนวิ่งลงมาจากบันไดครับ และคนที่วิ่งลงมานั่นแหละเขาก็วิ่งเร็วขึ้นมาอีกแล้วก็คว้า ประตูแล้วก็เปิดยื่นหน้าออกมาบอกว่าเราเป็นบริษัทจัดหาเราต้องเลือกบุคลิกหน้าตานิดนึงแล้วก็ปิดประตูไว้ตอนนั้นแม่หันกลับมาน้ำตาเกือบร่วงเลยอะแล้วก็พูดกับผมว่า อาบอลเอ้ยไม่ต้องไป เรียนต่ออะไรแล้วอามาก็จะเลี้ยงหรือตลอดชีวิตครับ
ต่อไปหลังจากนั้นเราท้อไหมเราหมดกำลังใจไหมครับ
ก็ตอนนั้นคิดว่า เรา เรียนจบมาเพื่อที่จะดูแลผู้หญิงคนนี้
เราท้อไหม
ไม่ท้อ ก็ได้ไปแข่งกีฬาพาราเกม
อืมอืมอืม
อาเซียนพาราเกม
หมากรุกไงแล้วเป็นไงบ้างอะ
อืม
ก็เคยได้เหรียญทองแดงมา
จริงเหรอ
ครับ
อุ้ยนี่เก่งมากเลยนะ
เพราะหมากรุกนี่โจไม่ได้เลย
โอ้ไม่ไหวพี่ไม่ไหวผมยังไม่รู้เลยว่าตัวไหนตัวไหนมาคอสผมได้มาคอสกับหมากหีบ
เหรอ เออ
เออ
เออบอลคะแล้วบอลได้เริ่มเข้ามาเป็นนักลงทุนหรือว่าเป็น trader ยังไง
ตอนแรกพี่ชายที่เป็นทันตแพทย์
ค่ะ
ให้เงินสนับสนุน
อืม
ประเทศนะครับ
โอ้โห
ค่ะ
ก็เลย เราก็ได้เรียนรู้แล้วส่วนหนึ่งเราก็มีประสบการณ์แล้วก็มาสร้างพอร์ตจำลองแล้วก็ได้ทำการยื่นให้ต่างประเทศดู
คะแนนเข้าตาว่างั้น
อ่า
ครับ
นะครับเข้าตาปุ๊บก็เลยได้รับเลือก
ค่ะ
ให้มาดูแลพอร์ตของกองทุนของต่างประเทศ
ได้ ครับ
นะครับอยากจะให้พี่บอลน่ะชวนเพื่อนบ้างนะครับเพราะว่าเรามีความรู้ทางด้านบัญชีนะครับทางด้านตัวเลขแบบนี้นะครับ
ชวน
ยังมีคนพิการหลายท่านที่มีความรู้ด้านนี้อยู่นะครับชวนมาเป็นเทรดเดอร์บ้างไหม
ลองให้บอล ค่ะให้บอลลองชวนดู
ตอนนี้เราก็เปิดรับสมัครผู้พิการเพื่อที่จะเข้ามาฝึกเทรดและ เก็บสถิติและดู
ค่ะ
performance เพื่อ ทำสัญญาจ้างงาน แล้วก็ มาเป็น prop trade ครับ
นะครับอยากให้พี่บอลให้กำลังใจ คุณผู้ชมทางบ้านที่ อาจจะ ยังหาตัวตนไม่เจอ
ก็อยากฝากถึงคนที่ หมดหวังนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นมาคู่กับโลกนี้ ซึ่งวันได้เคยแต่งกลอนไว้ สรรเสริญนินทาเกิดมานมนานสุขทุกข์เปลี่ยนผ่านเช่นการปรากฏ มีลาภเสื่อมลาภบุญบาปกำหนดมียศเสื่อมยศตามกฎแห่งกรรม รู้เห็นตามจริงทุกสิ่งเที่ยงธรรมเป็นเพราะเคยทำกรรมจึงบันดาลไร้เหตุบังเอิญแต่เกินคาดการรีบเข้านิพพานพ้นการเกิดตาย
นี่แต่งเอง
แต่งเองครับ
โอ้โห
ยอดเลยก็คืออยากให้กำลังใจว่าทั้งหมดนะครับเป็นแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ถูกต้องแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องเมธาวีทัศนเมธิน
ครับ
ที่มาร่วมออกรายการกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ส่วนท่านผู้พิการท่านใดนะครับมีเรื่องราวที่คล้ายๆกับคุณบอลนะครับคือสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคมได้ก็เขียนกันเข้ามานะครับบอกเล่าเรากันหน่อยนะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะติดตามเราเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะติดตามได้ใน Facebook Fanpage นะคะชื่อว่า
ครับ
Wheel Share ค่ะเนี่ยค่ะตามข้างล่างนี้นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะขอขอบคุณสถานที่ของเรานะคะที่ไหนคะโจ บ้านศาลาแดง
บ้านศาลาแดงครับมาบูติกเกสต์เฮาส์ครับตกใจฮะตกใจกำลังซุบซิบซุบซิบกับคุณบอก
บูติกเกสต์เฮาส์ ทำไม ซิปอะไร
ปรึกษาที่ปรึกษานักลงทุน
ปรึกษาอีกละ ปรึกษาอะไร
คืออยากจะขยับทรัพย์สินที่ไม่ได้ทำผลกำไรทรัพย์สินผมไม่ work พี่
อะไรอะไร
ผมจะย้ายทรัพย์สินผมออก
อะไรอะไรอะไรล่ะ
นะครับภรรยาเนี่ยแหละนะครับคือไม่ได้ทำกำไรอะไรเลยสร้างแต่ปัญหา
โจคะ
ครับ
การที่จะไปลงทุนโดยใช้ทรัพย์สินอันนี้เนี่ยนะคะ
ครับผม
เสี่ยงถึงแก่ชีวิตจริง
อ๋อแล้วเมื่อกี้ไม่แนะนำอย่างนี้
คุณผู้ชมคะ
เชื่อถือไม่ได้ละ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะช่วงหน้านะคะยังมีเรื่องราวดีๆให้ติดตามชมกันอีกค่ะวันนี้นะคะปล่อยสองคนนี้ไปก่อนค่ะเพชรไม่ไหวแล้ว
ไม่แล้วเมื่อกี้บอกว่าย้ายมาเลยครับย้ายมาเลย
สามีฉันอยู่แถวนี้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ฟังแล้วเนี่ย
โอ้ยจะยังไงเนี่ยทรัพย์สินไม่